รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
HealthyJourneyByBDMS
เที่ยวสนุกสุขภาพดีกับ BDMS
BDMS เรื่องสุขภาพเราเชี่ยวชาญ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่การเที่ยวสนุกสุขภาพดีเป็นประจำแบบนี้ในรายการ HealthyJourneyByBDMS ค่ะ ตอนนี้นะคะตูนตื่นแต่เช้าเพื่อที่จะมาสัมผัสความชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำของบรรยากาศที่เป็นป่าริมทะเล ที่หมู่บ้านท่องเที่ยวที่ชื่อว่าบ้านแหลมโฮมสเตย์นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ของอำเภอท่าศาลา แล้วก็ตอนนี้ก็เหล่าบังๆที่จะพาตูนไปเที่ยวเนี่ยก็กำลังเตรียมเรือให้เราอยู่ตอนนี้ที่ตูนแต่งตัวแบบนี้เพราะว่าไม่ใช่อะไรไม่ได้จะไปขึ้นชกหรือเล่นกีฬาที่ไหน แต่ว่าวันนี้เราจะมีกิจกรรมสุด active เตรียมเลอะเตรียมลุย
ตั้งแต่ทำรายการมาคุณตูนไม่เคยเที่ยวแบบนี้มาก่อน
โอเค
ผมสัญญา
โอเคค่ะ เดี๋ยวแนะนำสมาชิกบนเรือเราก่อนนะคะ ท่านนี้ก็คือบางล้อบางล้อเป็นประธานกลุ่มอนุรักษ์ ป่าโกงกางบ้านแหลมโฮมสเตย์ ส่วนข้างหลังของเราก็คือบางกบ บางกบเป็น พ่อครัววันนี้จะจัดการอาหารเช้าให้กับเรา ส่วนขับเรือด้านหลังบางซันนะคะ อันนี้ก็คือเป็นสมาชิกของบ้านแหลมโฮมสเตย์
ใช่ครับ
เวลาคนมาเที่ยวบ้านแหลมโฮมสเตย์เนี่ยจะได้ทำกิจกรรมอะไรบ้าง
หลักๆที่นี่ก็กิจกรรมของพวกเราก็คือการนั่งเรือไปทานอาหารเช้า
ค่ะ
ในทะเลนะครับ
อ่ะฮะ
ดูบรรยากาศ
อืม
ดูวิถีประมงดูเล่าเรื่องต่างๆให้ฟัง
อืม
แล้วก็ไฮไลท์ของพวกเราก็คือการเล่นโคลนหรือว่าสปาโคลนครับผม
สปาโคลน
ใช่ครับเชื่อ 100% ว่าคุณต้องชอบ
โอเค
คิดง่ายๆว่าเลิกเพื่อสุขภาพ
เลอะเพื่อสุขภาพ วันนี้เราจะได้ประสบการณ์ในการเลอะเพื่อสุขภาพกันนะคะแต่ละพื้นที่ตรงนี้เรียกว่าอะไรคะ
ใช่ครับ ก็เป็นร่องเรือนะครับที่ชาวบ้านช่วยกันขุดเพื่อให้เรือวิ่งไปมา
ค่ะ
เพื่อจะทำประกอบอาชีพได้
ก็คือประมงพื้นบ้าน
ใช่ครับประมงพื้นบ้าน
แสดงว่าที่นี่อาหารทะเลต้องอร่อยสิ
ที่สุดในโลก เพราะที่นี่เขาเรียกอ่าวทองคำนะใช่คำว่าอ่าวทองคำของที่นี่มันหมายถึงว่าความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรในทะเล
อ่ะยังไงคะ ค่ะ
อุดมไปด้วยแร่ธาตุต่างๆเพราะฉะนั้นรสชาติมันจะมันหวานมากกว่าปกตินี่ผมกล้าพูดแบบนี้นะ
อร่อยที่สุด
ในโลก
เคปแรงมาก <laughs> วันนี้เราจะไปชมคุณค่าของอ่าวทองคำกิจกรรมที่เรียกว่าสปาโคลนกันเลอะเละเพื่อสุขภาพ อาหารเช้าของเราวันนี้นะคะก็คือกาแฟดำที่ Bar on the Boat
ได้ชื่อ
Bar on the boat you know ก็คือว่าเป็นคาเฟ่บนเรือนะคะ มาทั้งเตาถ่านเลย แล้วก็ต้มน้ำตรงนี้ชงตรงนี้นะคะ อีกนิดเดียวคือจะผัดข้าวที่นี่แล้วนะคะ แต่ว่าข้าวเนี่ยเสร็จมาแล้วอ่ะนอกจากกาแฟแล้ว
ถ้าคุณตูนมาที่นี่ถ้าไม่ได้ทานสิ่งนี้ถือว่ามาไม่ถูก
มาไม่ถูก
เอามาไม่ถึงมาไม่ถึง
มาถูกแล้วเนี่ยมาถึง
นี่คือข้าวสังหยดนะครับ
ข้าวสังโยชน์อ๋อ
จากพัทลุง
ค่ะ
ทานกับแกงคล้ายๆกับมัสมั่นคล้ายๆนะครับคล้าย
คล้ายๆ อาหารเช้าของตูนวันนี้ ข้าวมันแกงกะทิหรือว่าที่
ข้าวมันแกงถี
ข้
แกงถี
าวมันแกงทิ อุ้ยอร่อยอ่ะ
<laughs>
โอ้มันจะหวานนิดนึง หวานเผ็ดมันหวานหวานเหนียวนิดนิดเหมือนข้าวเหนียวมูนแต่ไม่เหนียวมาก
แต่ว่าเดี๋ยวนี้เป็นวิถีของชุมชนหมู่บ้านผมเลยนะครับตื่นเช้ามาก่อนจะลงทะเลต้องไปร้านกาแฟก่อนหรือว่าจะไปซื้อลงทะเลก็สองอย่างนี้เคียงคู่กัน
ค่ะ อืม
เป็นข้าวเหนียวสังขยาแล้วครับ
<laughs>
ลงไปดูก่อน
ให้บางกบลงก่อน
ใช่แกลงไปดูก่อนว่าน้ำทะเลประมาณนี้แล้วก็โคลนทะเลที่เราล้วงขึ้นมาจะให้คุณตุลสัมผัสมันประมาณนี้นะครับ
โอเคเหมือนเวลาเราไปสปาเขาก็จะให้เราดมกลิ่นนั้นกลิ่นนี้แล้วเราเลือกใช่ไหมตอนนี้ตุนก็จะมีสิทธิ์เลือกเหมือนกันว่าสิ่งที่ตุนจะสปาเนี่ยตุนโอเคหรือเปล่าแต่ว่าให้บังเอามาให้ดูก่อน
ใช่ใช่ใช่
หุยบังหายไปแล้วอะ หุยบังเขากั้นหายใจได้นานอะ บังคะ
มันยังอยู่ไหมอ๋ออยู่ นี่ครับ
<laughs> เริ่มเล่นกันเองอะ เฮ้ย
น
มันเนียนี่ละเอียดเหมือนนี่เลยค่ะเหมือนดินญี่ปุ่นน่ะเป็นดินญี่ปุ่นที่เราเอาไปปั้นน่ะ เหมือนเวลาที่เราเอาไปทำเครื่องปั้นดินเผาเนี่ยมันเนียนอย่างเงี้ยเนี่ยเนียนไหมเนียนโหละเอียดมาก
ถ้าคุณตูนสังเกตดูดีๆนะ
ค่ะ
กลิ่นมันจะไม่มีผลต่อคุณตูนเลยเห็นไหมอยู่ใกล้ขนาดนี้ยังไม่รู้สึกว่ามันมีกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ที่ผมรู้เป็นงานวิจัยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
40 ชนิดเอาที่ผมจำได้แบบบ้านๆนะฟอสฟอรัสโพแทสเซียมนะครับซิลิก้า
ค่ะ อ่า
ในปริมาณที่เหมาะสม
มีซิลิก้าด้วยเหรอ
ใช่ครับมีครับมี
ตูนไปสปาแล้วตูนรู้ว่าหลายๆประเทศเนี่ยที่แน่ๆเนาะมีที่ไอซ์แลนด์มีที่อิสราเอลแน่นอนที่เขาเอาซิลิก้าเนี่ยมาทำเป็นเหมือนอาหารเสริมมาทำเป็นพวกผลิตภัณฑ์บำรุงร่างกายบำรุงผิวบำรุงผมเพราะเขามีงานวิจัยเหมือนกันในต่างประเทศว่าซิลิก้าเนี่ยก็คือช่วยในการให้ร่างกายเนี่ยสร้างคอลลาเจนได้ดีเพราะฉะนั้นมันก็จะบำรุงข้อบำรุงเล็บบำรุงผมคนที่บ้านแหลมนี้นะคะทาได้ทุกส่วนนี่บางทำให้ดูแล้วหน้าก็ได้ถ้าทาหน้าหน้าก็สวยเพราะฉะนั้นถ้าอยากสวยที่หน้าเราก็ทา
ครับผม ว้าว ทุกส่วน เลย ทาที่หน้า
ที่หน้า
ครับผม
เราอยากให้ผิวเราดีทั่วหน้าเราก็ทาให้ทั่วหน้า เราอยากให้ผมเราแข็งแรงเราก็ทาให้ทั่วผม วิเดี๋ยวก่อนตุนว่านี่ถอดดีกว่าจะได้สวยตั้งแต่ตัวหัวจดเท้าเมื่อกี้ตุนอ่านมาตุนตอนที่บางเล่าให้ตุนฟังตุนก็อ่านในมือถืองานวิจัยเป็นงานวิจัยของรัฐบาลสหรัฐ
ครับ
คือเขาลงในวารสารของหอสมุดแห่งชาติสหรัฐเลยนะเป็นหอสมุดที่เกี่ยวข้องกับการแพทย์อ่ะเขาบอกว่าบำรุงกระดูกด้วยเพราะฉะนั้นตุนจะทาที่กระดูก
ครับผม
เอาไหมอย่าเลยอย่า
<laughs> ไม่ต้องถึงขนาดนั้น
อ๋อโอเคโอเค
ปกติผู้หญิงอะเวลาใช้เครื่องสำอางนะครับ ก่อนนอนเขาจะล้างหน้าด้วยอะไรนะครับเขาเรียกโทนเนอร์หรือว่า cleansing ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
ตัวนี้มันจะใช้แทนตัวนั้นได้
ล้างหน้าได้เหรอ
ใช่ครับ
ไอ้โอ๊ตนี่เล็บเท้าเราก็อย่าให้พลาดนะทาเท้าแล้วเราก็ทาหน้านะคะ
ทาเท้า
เพราะว่า
เสร็จแล้วทาหน้า
แล้วเราก็ทาหน้า
เดี๋ยวอีกสักครู่นะอีก5 นาทีนะครับมันจะเริ่มคล้ายๆกับเราโบท็อกซ์มันจะเริ่มตึง
มันคอมันเริ่มเหี่ยวตุนเห็นแล้วแหละ บางเนี่ยตรงเนี้ยก็เริ่มมีริ้วรอยนะคะบาง <laughs> ขอบคุณค่ะโอ้โหครีมเรามาเพิ่มแล้วค่ะบางคะเอาให้ทั่วนะคะอย่าให้มันแบบ
สครับไปเลยนะ
นั่นแหละโอ้ได้ค่ะขอบคุณ
หมักผมไปเลย
ตอนนี้ก็คือตุนเชื่อบางอย่างเดียวว่า บางจะทำให้ตุนสวย
อยากได้เป็นดราก้อนบอลงูกุลก็ได้หัวเหยิงๆแบบนี้นิดหนึ่งก็ได้แล้วแต่
เอา เอ้ยอันนี้บางเพื่อสุขภาพหรือเพื่อแกล้งตุนแล้วเนี่ยพอทิ้งไว้กี่นาที
อย่างน้อย ประมาณ25 นาที
โอเค
นะครับ
ระหว่างทางกลับเราก็กลับอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่เราจะไปแบบนี้นี่เราจะไปล้างกันที่บนฝั่งเราจะไปวัดดวงกัน
โอเค
ที่ข้างหน้า
ว่าตุนจะสวยขนาดไหน
ใช่ครับเดี๋ยวไปเจอตอนคุณอุ่น งานล้างโคลนทำความสะอาดอีกครั้งนะครับ
ได้พิธีกรใหม่ พิธีกรหน้าใหม่ ตูนมาเที่ยวอะตั้งใจว่าจะอยู่ทำกิจกรรมที่นี่ประมาณครึ่งวันก็คือจะกินอาหารกลางวันที่นี่ด้วยแต่ว่าตูนไม่ได้กินคนเดียวเพราะว่าวันนี้ตูนมีแขกรับเชิญพิเศษจะมากินข้าวกับตูนด้วยนะคะวันนี้เราจะได้เที่ยวสนุกสุขภาพดีกันให้สมบูรณ์แบบไปเลยแขกเรามาหรือยังแขกเรามาแล้วไปรับแขกก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดี คุณเป็นใครจำเราถึงขนาดจำกันไม่ได้เลยเหรอคุณหมอดูให้ดูสายตาใช่ไหม ใช่อยู่เนาะ
ว่ามันสีเขียวเนาะ
คือมันบำรุงผมบำรุงผิวตุนก็ไม่อยากขาดทุนไงตุนก็เอาให้แบบให้ครบอีกนิดเดียวก็คือจะรูหูแล้วค่ะ ได้ไหม
เหมือนสัตว์ประหลาดอะ ไปอาบก่อนเถอะ
หมอไล่ไปอาบน้ำ
อาหารที่นี่นะครับพวกผมขออนุญาตเรียก signature นะครับเพราะว่ามันผ่านการประกวดรางวัลเยอะมากสะสม
อ่า ที่ไหนบ้างที่ไหนบ้าง
อย่างยกตัวอย่างเราผ่านรายการของททท.นะครับเราได้อันดับหนึ่งในตรงท่องเที่ยวชุมชนด้านอาหาร แล้วก็เมนูข้าวมันทะเลโคลนนี้มัน1 ใน 13 เมนูของ โครงการซอฟต์พาวเวอร์ของกระทรวงอุตสาหกรรมดั้งเดิมมันคือข้าวมันทะเลคือทำไมต้องชื่อข้าวมันทะเลเพราะว่าชาวประมงตั้งแต่สมัยรุ่นปู่รุ่นย่าผมครับคนแก่ๆสมัยก่อนเขาจะเอาสิ่งเหล่านี้ไปทำกับข้าวในทะเล เอาข้าวใช่ครับเอาตะไคร้เอาหอมขิงไม่มีเมื่อก่อนแล้วก็เกลือ
ไปทำในทะเล อ่า
นะครับถามอย่างนี้แล้วก็น้ำมัน นะครับ
และไม่มีเนื้อสัตว์
เนื้อสัตว์เขาจะวัดดวงเอาตอนที่เขาลอยทำประมงในทะเลอยู่ เวลากู้ขึ้นมาได้อะไรก็เอามากินกับข้าวนี้
อ๋อ ถ้าไม่มีก็ตามนี้
ถ้าไม่มีก็กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดที่ซึ่ง ไปตำแค่นั้นเองแต่ว่าในทะเลเมื่อก่อนนะครับอุดมสมบูรณ์มากๆมีทุกอย่างเลยก
อ๋อ ครับ
ุ้งปูปลามันจะมาอยู่ในหม้อเดียวกันหมดเลย
ฮะ
ทีนี้พอเรามาทำท่องเที่ยวชุมชนเราก็เอามาฟิกดีหมึกเราก็ไม่ทิ้งเราเอามาผสมหมูกับข้าว
และอันนี้คือดีหมึก
ดีของปลาหมึกที่มาจากทะเลโคลนเหมือนกัน
อ๋อ ฮะฮะ
แล้วต้องคั่วให้เร็วเพราะว่าไฟเราบังคับไม่ได้มันเป็นเตาถ่าน นะครับคุณหมายช่วยไหมครับ
คุณไว้ใจผมไหมล่ะ
วัดใจวัดใจเดี๋ยวเราก็กินด้วยกัน
อ่ะมา
นะครับ ทีนี้เมื่อก่อนเขาไม่ได้คั่วแบบนี้นะเพราะด้วยความเร่งรีบเขาก็ทุบตะไคร้ทุบหอมแดงใส่ไปในหม้อข้าวเลย
ผมดูเข้าทีไหมมะ
โทษทีค่ะ
เออโอเคขอบคุณครับ
มืออาชีพเลยค่ะ
<laughs>
เกลือ
เกลือนิดหน่อยนะคะ
ครับ
วันนี้เราจะใส่เกลือแบบสูตรโบราณนะครับเครื่องปรุงอย่างอื่นผมจะไม่ใส่นะ
ครับ
ให้เค็มนำเพราะว่ามันจะไปตัดกับน้ำจิ้มซีฟู้ดรสเปรี้ยวมันจะเข้ากันพอดีเลยทีนี้การหุงข้าวแบบนี้มันต้องใช้เวลานิดเราต้องคนจนมันแห้งนะครับ
จนแห้งเหรอฮะ
จนมันแห้งนะครับจนมันแห้งแล้วก็เราทีนี้เราก็ปิดฝาทิ้งไว้ ทีนี้เวลาถ้าสมมติว่าถ้าคุณหมออยากจะมีโอกาสได้ทำเองนะคุณหมออาจจะใส่สมุนไพรตามใจชอบนะครับอาจจะเยอะกว่านี้น้อยกว่านี้แล้วแต่ทิ้งไว้แล้วก็ตะเคงกระทะไปกระเทงกระทะมานะครับเพื่อให้มันสุก
ต้องหรี่ไฟไหม
ต้องถ้าปกติต้องรีผมก็แค่เคลียร์ฐานออก
อ๋อ แล้วหมึกไอ้หมึกมันเก็บไว้ได้นานแค่ไหนฮะ
ดีหมึกถ้าเราสมมุตินะดีปลาหมึกถ้าเราไม่ใส่น้ำนะครับ
อ่าอ่า
เราก็มาฟีดไว้อย่างเดียวได้ฟีดนะครับถ้าแช่ตู้เย็นมันเสีย
อ่าอ่า
ทีนี้ถ้าเกิดเราไม่อยากเก็บดีหมึกเราก็เอาดีหมึกนะครับมาละลายกับน้ำขยำกับตะไคร้ นะครับขยำให้มันเข้ากัน แล้วก็เราไปต้มแล้วก็กรองเก็บน้ำเอาไว้ได้ครับ
อ๋อ
ทีนี้ขั้นตอน ต่อไปก็คือรอมันสุกอย่างเดียวแล้วก็รอลุ้นว่าผมจะหุงให้ท่านไหม
<laughs>
เทียนนะมันหนูมีตัวเป็นไง ที่ผมดูมาอยู่ตัวเขาจะคุณค่าแต่มันรู้ส่วนหน่อย
ตอนแรกเนี่ยก็คือว่านัดกันกับคุณหมอแล้วก็พี่ใหม่ว่าเดี๋ยวจะมาช่วยทำกับข้าวแต่ปรากฏว่าตูนมัวแต่เนี่ยล้างซอกเล็บซอกหูซอกหัวเนี่ยก็จะออกมาไม่ทันออกมาก็คือกับข้าวเสร็จแล้วแต่ว่าเมื่อกี้คุณหมอกับพี่ใหม่ได้ช่วยบางทำกับข้าวด้วยตูนได้ยินแบบตอนตูนอยู่ในห้องนะ
ใช่ครับใช่ช่วยมาทำด้วย
ทำเมนูอะไรคะ
ข้าวมันทะเล
ข้าวมันทะเล
ข้าวมัน ข้าวมันโคลนใช่ไหม
เรา ข้าวมันโคลนเดี๋ยวถ้าเกิดชื่อผิดเดี๋ยวบางเขาคงบอกใหม่แหละ
อันนี้เหรอคะที่ช่วยกันทำ
ใช่ครับ
โอ้ขอบคุณค่ะ
ชื่อมันจริงๆคือข้าวมันทะเลโคลน
อะไรนะตะกี้ที่คุณท่องอยู่อ่ะบางรีซอตโต้ป่ะ
ริซอตโต้ครับ
รีซอตโต้บ้านแหลม
ใช่ครับ
ได้ไหมรีซอตโต้บ้านแหลม
ได้ครับ
รีซอตโต้บ้านแหลมมัดสปามากอันนี้คือแบบใหญ่โตอลังการงานสร้างมันน่ากินมากมีอะไรบ้างคะ
อันนี้เป็นปลากระพงนะครับปลากระพงทะเล
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็กุ้ง ผัดซอสโคลน อันนี้คือทอดมันยอดอ่อนในโครงกลาง
อืม
ทีนี้เราเอายอดอ่อนโครงกลาง
เหมือนใส่แทนถั่วฝักยาวอย่างนี้
ใช่ครับนี่คือหมึกผัดหวานหรือว่าหมึกต้มน้ำดำอะครับภาษาบ้านผมเรียกหมึกว่าน
หมึกว่าน
ครับโครงกลางเทมปุระทานคู่กับ ซีซอโต้ได้ดีเยี่ยมเลยครับ
อ่ะเหลืออีกเมนูหนึ่งที่แบงยังไม่ได้นะ
ชูชีปลาทูครับชูชีปลาทู
ชูชีปลาทูทั้งหมดนี้เป็นวัตถุดิบจาก
ชุมชนหมดเลย
โอเคเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเวลามายังไงก็ได้กินอาหารทะเลแต่อยู่ที่ว่าฤดูไหนเราจะได้กินอะไรให้บางเลือกให้
ใช่ครับผม ใช่ครับใช่ ใช่ครับ
ถ้าอยากกินปูต้องมาหน้าไหนคะ
ต้องมามีนาจนถึงตุลา
โอเค
ถ้าอยากกินไข่แมงดาทะเลนะ
อ่ะ
ต้องมามีนาถึงเมษา
โอเค
ถ้าอยากกินกั้งนะครับซึ่งเป็นกั้งที่ดีที่สุดในโลกนะครับ
อีกแล้วอะทุกอย่างดีที่สุดในโลกหมดเลยบ้านเนี้ย
ที่สุดในโลกเลยต้องพฤษภาถึงตุลา
โอเคค่ะพฤษภาเราว่างกันไหมคะ แล้วนอกจากอาหารทะเลที่เรากินได้ตรงนี้อ่ะมันมีพวกผลิตภัณฑ์อะไรจากทะเลที่ตุ้นซื้อเป็นของฝากกลับบ้านได้บ้างไหมอ่ะ
ตอนนี้ผมรุ่นนี้ผมมีอยู่อย่างเดียวนะครับผมมีตัวนี้ขออนุญาตแกะนะครับ
อุ้ยแกะเลย
ใช่ใช่ใช่อันนี้มันเป็นการ featuring หรือ future นะครับ หรือว่าเรียกว่านวัตกรรมก็ได้งานวิจัยบอกว่าโคลนที่นี่มันมีคุณภาพเทียบเท่ากับโคลนต่างประเทศนี่มันอาจจะรูปร่างหน้าตามันจะเป็นแบบนี้
โอ้ เออเออ
ดูเลอค่าไหมครับคุณหมอ
ใช้ ใช้ยังไงฮะ
ก็แค่ปาดหน้าก่อนนอนก่อนล้างหน้า
คุณหมอลองเลยไหม
ลองที่มือนี้ได้ไหมตอนนี้ลองได้ไหมตอนนี้เลยลองเลยนะฮะ
ได้หมดเลยครับผมได้เลยได้เลยครับได้เลย
ส่วนผสมมีมังคุดด้วยมังคุดอันเลื่องชื่อของ Nakhon
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ
แล้วก็เดี๋ยวมือนะจะเหมือนมือตูนเลยที่เห็นอยู่ตอนนี้
อืมมือผมจะเล็กลง
<laughs> ที่มันเป็นคนตลกอีกแล้วอะ Golden Bay Mud and Mangosteen Facial Mask นะคะเป็นผลิตภัณฑ์ของชุมชน
เขาให้ยังอ่ะ
ขอบคุณค่ะ ข้าวมันทะเลโคลน
หรือชื่อฝรั่งว่า
ริซอตโต้บ้านแหลม หุงข้าวด้วยกระทะเอาไปถึงว่าตอนแรกที่เอาลงไปข้าว
เป็นข้าวดิบฮะ
จริงเหรอไม่ต้องไปหุงก่อนทิ้งไว้เป็นข้าวเก่าแบบข้าวผัด
ครับ ไม่ต้องครับ ถูกครับ
โอ้ยอย่างนี้มันก็ทำเหมือนริซอตโต้จริงๆเลย
ใช่ใช่ฮะ
อ๋อตูคิดว่าพูดเล่น
จริงๆมันทำเหมือนริซอตโต้จริง
จริงๆเหรอ เฮ้ยมันกรอบๆด้วยอ่ะอร่อย
ๆ ใช่ครับใช่
นี่คือข้าวที่หอมมันเค็มนิดๆแล้วก็ได้กลิ่นสมุนไพรคือเราได้กลิ่นคุณหมอบอกมีตะไคร้มีข่าขิง มันไม่เห็นมองไม่เห็นเลยอะค่ะคือเขาซอยมาละเอียดมากเลยอะค่ะ
ใช่ใช่เขาซอยมาค่อนข้างละเอียด
แต่ว่ากลิ่นยังอยู่
ใช่ใช่
อร่อยตรงขอบคุณนะคะอร่อยมากเลยตอนนี้เดี๋ยวเราจะดื่มด่ำกับอาหารของบ้านแหลมโฮมสเตย์กันก่อนแล้วเดี๋ยวตูนมีนัด กับพี่ใหม่กับคุณหมอจะพาไปทำสิ่งที่ตูนไม่เคยทำมาก่อนแล้วก็กลัวมากพูดตรงๆน่ากลัวขนาดไหนพาตูนไปเตรียมตัวหน่อยได้ไหมอะซ้อมตูนหน่อยได้ไหมอะ
นี่เดี๋ยวมีอุปกรณ์นิดหน่อยที่เรา
เดี๋ยวพาไปช้อปปิ้งนิดนึง
โอเคขอบคุณค่ะอ่ะชิมอันนี้ขออนุญาตนะคะทอดมันใบกงกลางเหรอ
ครับ
มันเป็นยังไง โอ้โห มันกรอบมาก <laughs> นี่ราดข้าวราดข้าว เป็นครั้งแรกที่มา Nakhon แล้วได้ช้อปปิ้งที่ร้านอุปกรณ์การเกษตรนะคะเพราะว่าทั้งคุณหมอปุยแล้วก็พี่ใหม่บอกว่าการจะเดินป่าที่เขากำลังจะพาตุนไปเนี่ยมันไม่ใช่ป่าแบบป่าตื้นๆป่าสวนๆเหมือนที่ตุนเคยไปคือเนี่ยคือป่าจริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเครื่องแต่งกายตุนที่ตุนคิดว่าเหมือนตุนพอคุณหมอบอกว่าไม่พอ
รองเท้าเราไม่เหมาะเราก็มีรองเท้าสตั๊ดยาง
สตั๊ดจะใดอ๋อมันเป็นอย่างนี้มันเป็นปุ่มๆเหมือนรองเท้านักฟุตบอล
สตั๊ดดอยเขาเรียก
ของผมมาใส่แล้วมันจะกัดบริเวณนี้กับบริเวณนี้
ค่ะ อ๋อ
บางคนใส่ได้
แต่วันนี้คือเพื่อคุณผมจะยอมใส่อันนี้
<laughs> พี่ใหม่จะใส่เป็นเพื่อนโอเคค่ะไม่แล้วเราต้องร้อยเชือกไหมคะพี่ใหม่
ร้อยห้าร้อย
มีเชือกอยู่ เขาเรียก nature trail trail ศึกษาธรรมชาติคือไปเช้าเย็นกลับแต่ว่าไม่ว่าเดินยังไงเวลาเราจะเข้าเรื่องของการเดินป่าเนี่ยเราต้อง
ค่ะ
แต่งตัวให้รัดกุมก่อน
หัวหน้าหมู่ของเราคนที่มีประสบการณ์เยอะที่สุด
คือรองเท้าเนี่ยเริ่มจากรองเท้าเอารองเท้าที่เราใส่สะดวกอันนี้คือความหมายแต่ว่าเราก็เช็คว่าจริงๆรองเท้าอะไรที่มันจะทำให้
ค่ะ
safety ขาได้อันนี้เป็นรองเท้าตาดอยที่เราเพิ่งไปเลือกซื้อกันมามีถุงกันทากตอนใส่ถุงกันทากคือมันไม่ได้แค่กันทากกันแมลงด้วยกันขากางเกงเลอะ จะทำให้เราเดินคล่องตัวแล้วก็หุ้มขากางเกงขึ้นมาแต่งตัวอย่างนี้รัดกุมทำไมหุ้มขึ้นมาเพราะทากสามารถเข้า จากขากางเกงเราที่ไม่ได้หุ้มได้ทีนี้มันจะขึ้นมาที่ถูกต้องก็คือแบบนี้เสื้อก็อยู่ในกางเกง
เอาทำไมถูกอ่ะ
<laughs> มันต้องมีตัวอย่างที่ถูกกับตัวอย่างที่ แตกต่างนิดนึง ทั้งหมดเนี่ยเวลาการแต่งตัวอยู่ภายใต้ความปลอดภัยของตัวเราเองและเราคุ้นเคย ส่วนเราจะรู้ว่ามันเหมาะกับเราไหมต่อเมื่อเราเข้าไปเดินจริงๆงั้นส่วนหนึ่งถึงแม้จะ ครึ่งๆกลางๆอย่างนี้ก็ได้รูอันนี้คุณมีไว้ทำไมเนี่ย
ระบายกลัวร้อนอ่ะ
โอเคงั้นเราไปลุยกัน
ได้ค่ะ
ดูว่าแบบนี้รอดไม่รอด
เดี๋ยวนะคุณหมอตุควรใส่หมวกไหมอ่ะ
จริงๆหมวกแบบนี้ดีแล้วเพราะว่าเป็นหมวกแก๊ป
เอาไว้ข้างนอกข้างในเดียว
กันฝนตกเข้าหน้าเราแล้วไม่
อ่า
อ๋อ
เวลาฝนตกอาจจะใส่หมวกดี
ใช่
แล้วต้องเอาฮูดไว้ข้างในปิดหูเผื่อทากเข้าหูอย่างนี้ได้ไหม
แต่มันเข้าไปแล้วคุณก็ไม่รู้นะ
ไปเถอะไปดูในสนาม
<laughs> ครู ซึ่งเส้นทางนี้ชื่อว่าเส้นทางน้ำตกพรหมโลก
ใช่ครับ
ในอุทยานแห่งชาติเขาหลวง
ครับผม
ถือว่าระดับความยากเต็ม10ให้เท่าไหร่คะระดับความยากของเทรลนี้
ถ้าเป็น Nature Trail ธรรมดาก็คือเต็ม10ให้1
จริงหรือเปล่าคุณหมอจริงหรือเปล่าพี่ใหม่
ไม่ยากเป็นทางง่ายๆเลเวล1
โอเคอันนี้คุณครูอันนี้หัวหน้าหมู่เพราะว่าประสบการณ์สูงที่สุดส่วนอันนี้เป็นอะไรไม่ได้เป็นหมอตุนเกาะหมอก่อน เผื่อมีอะไร
เรามีคุณครูอีกคนหนึ่ง
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าไม่รู้จักอะไรต้นไม้ต้นอะไรเนี่ยครูเด่น
คุณเด่นสวัสดีค่ะ
ซึ่ง ทำงานวิจัยเกี่ยวกับต้นไม้พืชพันธุ์กบเขียดถามครูเด่นได้
โอเค
เล็กๆตัวนี้สำคัญ
ต้นไม้ตามเล็กๆตามเนี้ย แต่เนี่ยคือเป็นต้นไม้เป็นลักษณะของป่าใต้ ก็คือเขาเรียก tree fern
เป็น signature ของป่าฝนเขตร้อนหรือป่าเขาหลวง
เขาเรียกว่ามหาสดำ
มหาสดำ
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 มหาสแดงมหาสดำ
อ๋อแสดงแบบ หนานแปลว่าชั้นหนานหนึ่งแปลว่าชั้นหนึ่ง
ชั้นหนึ่ง กิจกรรมที่เป็น in trend ตอนนี้ก็คือการอาบป่า
อาบป่า
อาบป่าจะว่าด้วยเรื่องของประสาทสัมผัสทั้ง5รูปรสกลิ่นเสียงการเนี่ยการสัมผัสมันจะทำให้เรารู้สึกว่าเราอยู่ในป่าแล้ว ไม่ต้องมีคนบอกแล้วเราจดจำเขาได้แล้วมันทำให้เรารู้สึกไม่แตกต่างจากเราไม่ได้เป็นแค่มนุษย์สิ่งแปลกปลอมเดินเข้ามา อันนั้นคือการอยู่ร่วมกันแต่ว่าขั้นแรกอ่ะมันต้องอาศัยประสบการณ์อยู่ดีเราจะไปบอกว่าเฮ้ยเรารักธรรมชาติกลมกลืนกับป่าได้เลยโดยที่เราไม่มีประสบการณ์เลยจริงๆมันยังไม่ใช่เราต้องค่อยๆจดจำค่อยๆปรับตัวเองจริงๆก็คือใช้ชีวิตให้กลมกลืนอยู่กับธรรมชาติถ้าเรามีความสุขเข้าป่าแล้วเจอต้นไม้ใหญ่เจอความชันเจอทากแล้วเราไม่รู้สึกว่าเราแตกต่างจากเขาเราอยู่กับเขาได้เราไม่เกลียดเราไม่กลัวก็คือการอาบป่าอย่างหนึ่ง
ให้ซึมซับเข้าไปให้ป่าเขาเข้าไปในตัวเหมือนเราอาบน้ำ
ใช่ ให้เรารู้สึกว่าเรา happy มาอยู่ตรงนี้
เหมือนกับเรามาบำบัดตัวเองด้วยธรรมชาติ
ใช่แต่ว่ามันเริ่มต้องเปลี่ยนทัศนคติตัวเองไม่ใช่เปลี่ยนป่าปรับตัวเรา
ค่ะ
ไม่ใช่ไปเปลี่ยนแปลงธรรมชาติ
ค่ะ
ค่อยๆปรับตัวเอง
พร้อมอาบป่า
ว่า
เป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติ อ่า
การเดินป่าก็คือทุกคนต้องเดินตาม skill ตัวเอง step ตัวเองเราไม่เร่งตามใคร
ค่ะ
เราสังเกตของเราเวลาเขาเดินสักพักเขาจะเดินตาม skill เขาง่ายๆเลยหลักของการเดินป่าหรือการอาบป่าคือจัดการตัวเองไม่ใช่จัดการคนอื่นสิ่งอื่นก็แค่
เขาชวนตูนมาไงแล้วเขาไม่รอ
ไม่ก็ความเร็วของฝูงเท่ากับตัวที่ช้าที่สุดอยู่แล้ว
ใช่ skill มันอยู่นี้
โอเคโอเค
แต่นี่คือการเริ่มต้นที่ดี
ค่ะถือว่าดีนะ
ใช่เราต้องมี
โอเค
ถ้าเราเร่งเราก็ไม่สนุก
ตัวอย่าง
ถ้าเราเร่งเราจะไม่ไหว
ใช่
โอเค
อ่ะให้ดู อันนี้คือทาก
วิเป็นตัวแค่นี้เองเหรอ
มันกัด กินอิ่มเดียวและไม่กินอีกเลยตลอดชีวิต
เอาเหรอ
อิ่มเดียวซึ่งมันน่ารักเห็นไหมมันไม่ได้เป็นสิ่งที่เราต้องกรี๊ดก่อนเราไปจำตำนานมันเอามาเลย มันไม่ต้องกลัวมองหน้ามัน มองหน้ามัน เห็นไหม มันไม่ได้เป็นสัตว์น่ากลัว
ไหน คุณก็ไม่เห็นกรี๊ดเลยเห็นไหม
อยากกรี๊ดเหรอเอาให้กรี๊ด
ให้กรี๊ด
อย่างเงี้ย
ต้องตามธรรมชาติไปก็แสดงว่ามันไม่ได้น่ากลัว
อ่ะตูนโอเคนะ
จากที่เรารู้มา
ฮะ
ตูนโอเคนะ
เออ
คุณโอเคกับธรรมชาติที่มันไม่สามารถจัดการได้อันนี้คือการอาบป่า
อ๋อแล้วเนี่ยพี่ใหม่ถืออะไรอยู่ติดพกอะไรมาคะเนี่ย
เก็บขยะมาระหว่างทาง
ใช่
อ๋อนี่คือมาเจอที่นี่เหรอ
คนนี้เขา
ใช่ครับ
อ๋อแล้วทุกครั้งที่พี่ใหม่เดินพี่ใหม่ก็จะ
ก็ส่วนใหญ่ก็จะเก็บไม่อยากให้คนอื่นเขาเห็นนะอายเขา
เรา
ป่าคือบ้านเรา
ใช่
เราตกแต่งบ้าน
ที่ออฟฟิศเขานะคุณเอาของมาทิ้งในออฟฟิศเขาได้ไงเนี่ย
เป็นบ้าน
คนนี้ทำงานที่นี่
ใช่
คนนี้
ผมพานโล
เป็นคนป่า <laughs> รู้สึกยังไงคะตอนที่เก็บอะ
ก็รู้สึกว่าควรจะเก็บ
แค่นั้น
ว่ามันไม่ควรอยู่ตรงนี้
อ๋อเหมือนเราจัดบ้านเรารู้สึกว่าอะไรเกะกะอะไรที่ไม่เรียบร้อยเราก็จัดไว้
จริงๆเรื่องนี้จริงๆมันแก้ที่เราหมายถึงขยะถ้าอยู่แล้วเราก็ไปด่ากันไปดราม่ากันเอ้ามันยังอยู่ที่เดิมก็คือเราเก็บ
อืม ค่ะ
แล้วเราก็มีความสุขของเราที่เราได้ทำ
ค่ะปว
โอ้
เราก็จะรู้แล้วว่าคราวหน้าเราอย่าเอาขวดมาเพราะว่าเราต้องแปะเอง
ดอ่อนๆ อ๋อก็คือคนนี้แบก
ผมว่าไม่เอาขวดมาทำไมรู้ไหมน้ำที่นี่สะอาดบริสุทธิ์และกินได้
คนนี้ดื่ม
ใช่ น้ำเนี่ยดื่มได้
ดื่มได้
อ๋องี้ก็ไม่ก็พกขวดเปล่าๆมาแล้วเราก็
ใช่ใช่
ใช่เราเติมแต่ว่าบางที่เขาก็ใช้เครื่องกรองเพื่อความ
อืม
safety แต่น้ำมันกินได้
อืม
ความที่มันกินได้มันบริสุทธิ์
เดี๋ยว ให้บอยเดินลงไปดื่มให้ดู
เอาไหม
ใสมาก
ชนแก้ว
ชน แก้ว
อ่ะ
คุณหมอดื่มได้แล้วคุณครูบอยดื่มได้เราก็ดื่มได้แต่ตูนไม่ดื่มแก้วเดียวกันกับครูบอย
เวลาเรากินอย่างเงี้ยอันนี้ก็อยู่ในการอาบป่าอย่างหนึ่งก็คือเราจำรสชาติว่าความสะอาดบริสุทธิ์ที่น้ำใสเนี้ยรสชาติมีกลิ่นมีรสแบบนี้มันทำให้เรานึกถึงป่าที่นี่นึกถึงที่มาของมันเขาเรียกเป็นประสาทสัมผัสเรื่องกลิ่น
เขาจะมีกลิ่นแบบหินหินกลิ่นแร่แร่
เวลาเรากินอะไรเราจะได้กลิ่นรู้สึกถึงรสชาติลิ้นสัมผัสอันนี้คือประสาทสัมผัสคือสัญชาตญาณคือสิ่งที่ทำให้เราเชื่อมต่อเหมือน USB เชื่อมต่อกับป่าได้ ไม่ใช่มี
USB เข้ามา
ไม่ต้องไปอ่านคู่มือไม่ต้องอะไรเอาความรู้สึกเรา
คุณหมอชวนลงน้ำวุ้ยเย็นเจี๊ยบเลยอะอาบป่าของจริง
อาบน้ำจ้า
อาบน้ำเลยค่ะวันนี้ตูนดีใจมากตูนขอบคุณพี่ๆทุกคนมากๆเลยนะคะขอบคุณคุณหมอขอบคุณพี่ไมค์ขอบคุณคุณครูทั้งสองท่านได้ความรู้เยอะมากต่อไปไม่กลัวป่าไม่กลัวธรรมชาติไม่กลัวทากแล้วอาจจะมีกรีดบ้างแต่กรีดด้วยความยินดี ได้ไหม
เราตกใจได้ไม่ว่า
ตกใจได้ไม่ว่าแต่ว่าต้อง
มีสติ
มีสติ มา Nakhon รอบนี้นะคะได้ลุยสมใจอยากเลยคือทั้งลุยทั้งเลอะทั้งเปื้อนแล้วก็เอาจริงๆก็คือเหนื่อยมากๆทำให้ตุนรู้ว่าจริงๆแล้วอ่ะการเที่ยวแบบเหนื่อยๆมันมีข้อดีของมันนะมันทำให้เราลืมเรื่องอื่นๆไปเรื่องกังวลใจลืมเรื่องความเครียดมา Nakhon ครั้งนี้ตุนบอกเลยว่าเหมือนกับตุนได้มา reset ร่างกายใหม่กลับไปด้วยพลังงานแบบเต็มเปี่ยมมากๆแล้วก็ขอบคุณธรรมชาติเมือง Nakhon นะคะที่วันนี้ให้ตุนมากมายขนาดนี้ทั้งกายและใจแล้วก็ขอขอบคุณเจ้าบ้านเจ้าถิ่นชาวนครศรีธรรมราชทุกท่านที่พาตุนไปเที่ยวไปลุยวันนี้นะคะแล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะเป็นประจำแบบนี้กับการเที่ยวสนุกสุขภาพดีกับ BDMS และการ์ตูนในรายการ Healthy Journey by BDMS ที่นี้ที่เดียวทาง PPTV HD ช่อง 36 ค่ะ